สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับกับมุมมองที่แดงๆออกแปลกๆตานิดนึงกับรถ Toyota Fortuner Legender เป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะที่ทำการเคลือบแก้วที่ร้านเรานะครับมาค่อนข้างเยอะมาก แต่วันนี้อยากจะให้ดูกระบวนการทำงานนะครับที่ค่อนข้างเคร่งครัดสำหรับน้ำยา mega shield โปรแกรมคันนี้เป็นโปรแกรมเมกาเซรามิกครับคือภายนอกทั้งหมดประมาณ 2 coat ไม่ว่าจะ coat แรกหรือ coat หลังนะครับจะต้องมีการอบอินฟราเรดทั้งสิ้นนะครับน้ำยาของผมผลิตมาจากประเทศเกาหลีนะครับเกาหลีเนี่ยจะมีอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็น้ำยาเนี่ยจะต้องมีความเข้มข้นค่อนข้างสูง เพื่อให้เกิดประสิทธิผลกับตัวสีได้จริง เพราะฉะนั้นนะฮะน้ำยาตัวนี้เลยออกแบบมาเพื่อให้แห้งในอุณหภูมิของอินฟราเรดถ้าเป็นไปได้อบอินฟราเรดจะมีประสิทธิผลที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นผมจึงนำระบบนี้นะครับมาใช้ในประเทศไทยเป็นคนเดียวนะครับที่มีระบบเป็นแขนลงมาอย่างนี้จากเพดานนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะระบบดีๆจากเกาหลีนะครับ ถ้าใครได้ไปเกาหลีก็จะเห็นนะว่ามีเครื่องอบอินฟราเรดเนี่ยห้อยลงมาจากเพดานค่อนข้างหลายที่ ซึ่งทุกๆที่จะเป็นในเครือ mega shield หมดเลย หรือขับ M Family นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับเป็นโปรแกรมการเคลือบแบบ 2 coat นะครับ มีความหนาประมาณ 30 ไมครอน เวลาในการทำงานประมาณ 1 วันนะครับ 1-2 วันในประเทศไทย แต่ถ้าอยู่ในเกาหลีจะไวกว่านี้นะครับ ส่วนตัวรถเนี่ยนะครับเคลือบที่ตัวผิว 2 รอบ ตัวกระจก 1 รอบนะฮะ ล้อแม็ก 1 รอบ ไฟหน้าไฟท้าย 2 รอบเช่นกัน มีความแข็ง มีอายุการใช้งานประมาณ 3-5 ปี กับรถที่มีความยอดนิยมในประเทศเรานะฮะ Toyota Fortuner Legender นะครับ ปกป้องได้จริง สีเงาใสได้จริงนะครับ คิดถึงรถสวย คิดถึงมิกกี้เสกรถสวยนะครับ ใครอยากได้ ขั้นตอนแน่น ๆ การอธิบายที่ชัดเจนนะครับ แล้วกับน้ำยาเคลือบแก้ว การ coating ไม่ว่าจะเป็นการ detailing อะไรก็แล้วแต่นะครับมิกกี้สามารถตอบทุกคนได้อย่างชัดเจน ไม่มีกักจริงๆนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะมิกกี้เสกรถสวยนะครับ ขอลาท่านผู้ชมกันไปกับความแดงๆ อย่างนี้ไปก่อนอบอินฟราเรดรถที่ทำการเคลือบแก้ววันนี้สวัสดีครับ